สวัสดีค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็จะชวนท่านมารู้จักสมุนไพรตัวหนึ่ง ที่เหมาะกับยุคนี้นะคะ คือยุคที่เกิดไวรัสระบาดอย่างรุนแรงทั่วโลก นอกจากที่เราจะรอยารักษารอวัคซีนแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราควรจะดูแลตัวเองก็คือ การหาสมุนไพรดีๆ หรือผักพื้นบ้านดีๆ ที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของเรา เพราะสำคัญที่สุดก็คือการที่ร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิต้านทาน การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากนำเสนอผักพื้นบ้านตัวหนึ่งที่เด่นมากในเรื่องของ ผักพื้นบ้านที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ หรือมีสรรพคุณที่ช่วยเพิ่ม ภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ มีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ได้อเนกประสงค์มากๆต้นหนึ่งนะคะ สมุนไพรตัวนี้มีชื่อว่าต้นพลูคาวค่ะ ต้นพลูคาวมีพบเห็นมากทางภาคเหนือนะคะ มากที่สุดทางภาคเหนือ แล้วก็ รองลงมาก็คือภาคกลาง ภาคอีสาน เป็นผักพื้นบ้านตัวหนึ่งนะคะ ที่ คนเมื่อก่อนนี้เขาก็นิยม กินเป็นผักสด นะคะ ชื่อของเขามีหลายชื่อค่ะ ทางแม่ฮ่องสอนเรียกต้นนี้ว่าผักก้านตอง ทางภาคเหนือเรียกว่าผักเข้าตอง ผักคาวทอง ผักคาวตอง แล้วก็ชื่อกลางจะเรียกว่าพลูคาว เหตุที่มันได้ชื่อนี้ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีใบเหมือนใบพลู ก็คือมีใบเป็นรูปหัวใจ เป็นไม้ตระกูลเดียวกับต้นพลูนะคะ ส่วนที่ชื่อพลูคาว เพราะว่า ใบของเขามีกลิ่นที่เหม็นคาวมาก เหม็นคาวเหมือนคาวของปลาเลย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าเป็นชื่อต้นพลูคาวหรือผักคาวตองนะคะ ที่เราจะคุ้นกับสองชื่อนี้มากกว่าชื่ออื่นๆนะคะ นั่นก็คือปัญหาที่ทำให้คน ที่ไม่คุ้นเคยกับกลิ่นหรือทนกลิ่นเขาไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะ ฝืนรับประทาน สมุนไพรหรือผักพื้นบ้านตัวนี้ได้นะคะ ลักษณะของเขา เขาจะเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก ทอดเลื้อยไปตามพื้นดิน มีรากแตกออกตามข้อ ความสูงได้ 30-50 เซนนะคะ ลำต้นตั้งตรงกลมสีเขียว เรียบมัน คือพลูคาวเนี่ยเขาว่ามีหลายสายพันธุ์มากนะคะ มีงานวิจัยที่พูดถึงพลูคาวมากกว่า 9 ชนิด แต่เราว่ามันไม่สำคัญหรอก เอาชนิดไหนมาก็ได้สักชนิดหนึ่งนะคะ วิธีที่เราจะเลือกพลูคาวก็เอาง่ายๆเลย 1 ถ้าเลือกได้ พยายามเลือกที่ก้านเป็นสีแดง 2 เด็ดใบมาดม ยิ่งเหม็นคาวมากเท่าไหร่ยิ่งดี เลือกแค่นั้นพอ บางทีเราก็ไม่ต้องไปเยอะกับความเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพอเอามาปลูกอยู่กับบ้านเรา ได้ถูกหล่อหลอมด้วยภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ดินฟ้าอากาศ ของแต่ละบ้านแต่ละถิ่น มันก็จะปรับตัวของตัวเองให้เหมาะกับภูมิภาคนั้นท้องถิ่นนั้นๆ คนหรือสัตว์ที่อยู่ตรงนั้นเองนะคะ อย่าไปเร่งยาเร่งปุ๋ย เอาแบบธรรมชาติแล้วก็เอาเท่าที่หาสายพันธุ์ได้ เพราะอยากจะบอกเอาไว้เลยว่า ไม่ว่าคุณจะไปเอาต้นสีแดง ซึ่งพลูคาวที่ดีที่สุดสารสำคัญมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ ต่อให้คุณไปเอาสายพันธุ์มาจากภาคเหนือโดยตรง พอมาปลูกที่ภาคอีสานหรือภาคอื่นๆ สีแดงของเขามันก็จะจางลงค่ะ ยังไงมันก็ลดลง ลองปลูกมาหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้น อย่าไปอะไรมาก คือแค่มันมีเนี่ยมันก็ถือว่าดีแล้วแหละ ตราบใดที่มันยังเหม็นคาวอยู่นะคะ เราก็ปลูกด้วยวิธีธรรมชาติ ก็กินกินมันไปเถอะ เราก็ไม่ต้องไปเยอะกับมันมากนะคะ เอาตามมีตามได้ไป แล้วก็เวลาที่เขาออกดอกนะคะ ดอกจะเหมือนกับดอกของชะพูเลย ถ้าใครเคยเห็นดอกชะพูก็คงจะทราบ การรับประทานนะคะ เขาใช้ใบรับประทานสดเป็นผัก ทีนี้มาดูสรรพคุณของพลูคาวกันนะคะ ตำรายาไทยพูดถึงไว้ว่าทั้งต้นมีรสเผ็ด ถ้าชิมแล้วตัวเองรู้สึกว่าเขามีรสเปรี้ยว เป็นยาเย็นแก้กามโรคเข้าข้อแก้น้ำเหลืองเสียทำให้แผลแห้ง ใครที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสียนี่ กินเลยนะคะ พลูคาว ออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ มีสมุนไพรสักกี่ตัวที่ออกฤทธิ์ทั้งที่ปอดแล้วก็ที่ตับ ใช้เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แก้พิษขับปัสสาวะ พอขับปัสสาวะได้เพราะนั้นมันก็จะต้องแก้อาการบวม แล้วก็ลดความดันไปในตัวเป็นเรื่องปกติ รักษาปอดอักเสบเป็นหนอง อันนั้นก็แสดงว่าคนที่เป็นวัณโรคหรือเป็นหนองที่ปอดฝีในปอด ก็น่าจะช่วยได้ดี หลอดลมอักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้ไอ รักษาอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ไตอักเสบ บวมน้ำ ลำไส้อักเสบ เต้านมอักเสบ หูชั้นกลางอักเสบ แก้บิด รักษาริดสีดวง ทาภายนอกแก้พิษงูแมลงสัตว์กัดต่อย โรคผิวหนัง กลากเกลื้อน ฝีอักเสบ ใช้ทาภายนอก ช่วยให้เลือดมาเลี้ยงผิวหนังบริเวณนั้นมากขึ้น ใบแก้กามโรค ทำให้น้ำเหลืองแห้ง ทำให้แผลแห้ง แก้เข้าข้อ เข้าข้อ ก็คือโรคทางกามโรค คนเมื่อก่อนเวลาเป็นซิฟิลิส เขาจะเรียกว่าเข้าข้อออกดอก คือระยะหนึ่งของโรคซิฟิลิสนะคะ จะมีอาการปวดข้อแล้วก็เป็นขาวๆขึ้นมาตามผิวหนังนะคะ เป็นอาการแสดงของซิฟิลิสระยะหลังๆ ก็ซึ่งเรียกว่าเข้าข้อออกดอก คนโบราณจะรู้จักคำว่าเข้าข้อออกดอกดี แก้โรคผิวหนังทุกชนิด ดอกแก้โรคตา รากแก้เลือดและขับลม ทั้ง5คือต้นใบดอกผลและราก นำมาปรุงหรือกินแก้โรคเรื้อน มะเร็ง คุดทะราด และโรคที่เกิดตามผิวหนัง แก้น้ำเหลืองเสีย แก้กามโรค ทำให้น้ำเหลืองแห้ง เพราะนั้นเหมาะมากเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสีย จะเห็นว่าคงมีสมุนไพรไม่กี่ชนิดนะที่มีสรรพคุณมากมายก่ายกองขนาดนี้ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ถ้ากินมากเกินไปจะทำให้อาเจียนได้ หรือถ้านำมาใช้ภายนอกในปริมาณที่มากเกินไปหรือเข้มข้นเกินไปก็อาจจะทำให้แพ้ได้ คืออะไรที่มันมากเกินไปเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดี แต่ถามว่าถ้ากินเป็นผักสดเนี่ย ใครจะกินมากๆได้ไหม เป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันเหม็นมากนะคะ มันเหม็นเหมือนเวลาเราทำปลาแล้วกลิ่นคาวปลาอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมากๆได้ เว้นแต่ว่าเอาไปสกัดเป็นน้ำสมุนไพรเข้มข้น อันนั้นน่ะอาจจะมีการโอเวอร์โดสหรือว่าการกินเกินขนาดได้นะคะ เดี๋ยวจะแนบสรรพคุณแล้วก็ขนาดที่ใช้ที่ท้ายคลิปนะคะ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน มีการใช้ทั้งไทยจีนญี่ปุ่น คือหลายๆประเทศก็ใช้ต้นนี้ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ในขณะที่เกิดการระบาดของโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ไม่มีการพูดถึงพลูคาว ทั้งที่เคยมีการพูดถึงอย่างมากในตอนสมัยที่ไข้หวัดนก แล้วก็ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์หนึ่งระบาดเมื่อปี 2009 แต่พอมาเป็นไข้หวัดโคโรนา ไข้หวัดใหญ่โคโรนากลับไม่มีใครพูดถึงต้นพลูคาวไปพูดถึงแต่ฟ้าทลายโจร ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจ เพราะจริงๆ ถ้าจะถามตามความรู้สึกส่วนตัว ตัวนี้น่าใช้กว่าด้วยซ้ำ น่าใช้กว่าฟ้าทลายโจรด้วย ก็ว่ากันไปเนาะ เราก็ไม่ใช่ผู้รู้ ไม่ใช่อาจารย์ ไม่ใช่อะไรสักอย่าง แต่ว่าก็พูดตามประสาคนที่คลุกคลีกับสมุนไพรมาว่ามันรอดไปได้ยังไง ทีนี้มาดูเรื่องของงานวิจัยกับต้นพลูคาวนะคะ ในแง่ของเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน ก็อย่างที่บอกไว้ว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายดี ร่างกายแข็งแรง โอกาสที่โรคภัยไข้เจ็บจะเกิดมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ ตั้งแต่ปี 2003 แล้ว มีการวิจัยฤทธิ์ของพลูคาวต่อเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของคน สามารถกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของเม็ดเลือดขาวได้ ก็เท่ากับว่า กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยการเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยว่าสามารถลดอาการเกิดภูมิแพ้อย่างแรง อาการเกิดภูมิแพ้ก็คือความไว คือร่างกายจะเกิดภูมิคุ้มกันเนี่ย มันมีช้าเกินไป ตัวนี้ก็กระตุ้นที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ในขณะที่ภูมิคุ้มกันไวเกินไปแล้วทำให้มันทำลายตัวเอง ทำลายเซลล์ของตัวเอง อย่างเช่นพวกโรคเอดส์ SLE หรือว่าอาการภูมิแพ้เนี่ย อันเนี้ยพวกเนี้ยคือภูมิคุ้มกันไวเกินไป พลูคาวก็สามารถไประงับอาการภูมิคุ้มกันเกินได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยสร้าง balance ภูมิคุ้มกันของร่างกายอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ รักษาภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือกรณีของคนที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันในโรคอะไร ภูมิคุ้มกันบกพร่องก็คือผู้ป่วยโรคเอดส์ ยากดภูมิคุ้มกันก็คือผู้ป่วยที่ได้รับยาต้านมะเร็งอย่างเงี้ย พลูคาวก็ไปช่วยรักษาอาการภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยว่าพลูคาวมีฤทธิ์ในการทำลายเซลล์มะเร็งหรือต่อต้านเซลล์มะเร็งที่เขาเรียกว่ามีฤทธิ์ anti-tumor นะคะ ต่อต้านการเกิดเนื้องอก งานวิจัยระบุถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งปอด มะเร็งรังไข่ มะเร็งผิวหนัง มะเร็งสมอง คือถ้าร่างกายเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วเนี่ย กลไกในการที่จะรักษาตนเอง เยียวยาตัวเอง หรือต่อต้านสิ่งแปลกปลอมทั้งหลายมันจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะนั้นมันก็ทำให้สามารถเยียวยาได้หลายโรคมาก นอกจากต้านมะเร็งแล้ว ก็ยังสามารถที่จะทำลายเชื้อแบคทีเรียได้ นอกจากทำลายเชื้อแบคทีเรียแล้วยังสามารถทำลายเชื้อไวรัสได้ เชื้อไวรัสที่เคยใช้พลูคาวนะคะ ก็มีไวรัสเอดส์ ไข้หวัดใหญ่ เริม โรคมือเท้าปาก ซึ่งก็ถือว่ามหัศจรรย์มาก ไข้หวัดใหญ่ที่เคยเอาใช้สมัยนั้นก็คือ H1N1 Influenza นะคะ ก็สามารถมีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสตัวนั้นได้ ตอนนี้มีการ ในประเทศจีนนะคะ มีการใช้พลูคาวเป็นส่วนผสมในการ ใช้ตำรับยารักษาโรคที่เกิดจากไวรัส มีการจดสิทธิบัตรเอาไว้ หลายรายการมากนะคะ แล้วก็มีการวิจัยว่า สารสกัดจากพลูคาวช่วยปกป้องภาวะไตเสื่อมในหนูที่เป็นเบาหวาน ดังนั้นในคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ถ้าไม่อยากให้ไตเสื่อมจากโรคเบาหวานเนี่ย ก็ควรที่จะกินพลูคาว แล้วก็มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งว่าพลูคาวเป็น1ใน5ของสมุนไพรที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดจากการวิจัยสมุนไพร 30 ชนิด ที่มีใช้ในตำรับยารักษาโรคเบาหวาน เห็นสรรพคุณแล้วก็คงจะต้องลืมความกินยากของเขาก็คือความเหม็นคาว นะคะ แล้วก็กั้นอกกั้นใจ หยิบใส่ปากเคี้ยวกินไปเลยค่ะ พร้อมอาหารไปเลย 1-3 ใบประมาณนี้ไม่ต้องมากไม่ต้องน้อย เอาพอกินได้นะคะ ก็จะได้ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทาน ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อไวรัส anti-tumor ซึ่งเราไม่รู้ว่าแต่ละวันร่างกายเราจะมีการเกิดเนื้องอกในร่างกายมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ปรับภูมิคุ้มกันของร่างกาย ไม่ให้น้อยเกินไป ไม่ให้มากเกินไป ก็คงไม่มีสมุนไพรตัวไหนที่มันจะมีสรรพคุณหรือมีฤทธิ์ที่ครอบคลุมมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น ถึงมันจะกินยากไปนิด แต่สรรพคุณมากมายขนาดนี้คงเทียบกันไม่ได้เลยกับความเจ็บป่วยของโรคแต่ละโรคที่มีแต่โรค ร้ายแรงทั้งนั้นนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายได้ วรากรสมุนไพรก็ขอฝาก ต้นพลูคาว ผักพื้นบ้าน ต้นเล็กๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไม้นอกสายตาของคนหลายๆคน แต่ ในความเล็กของเขากลับซ่อนคุณประโยชน์ที่มากมายที่อาจจะช่วย ชีวิตใครบางคนให้รอดพ้นจากความเจ็บป่วย ด้วยโรคร้าย ก็เป็นได้นะคะ วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องราวของสมุนไพรพลูคาวหรือผักคาวตอง ผักพื้นบ้านกินยากมากสรรพคุณเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ